พอดีว่า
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 โอเค
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันพอดีว่าวันนี้ไม่มีปี่มีขลุ่ยก็
อยู่ดีก็มา
มิวสิกวิดีโอเพลงไปต่อประกอบภาพยนตร์
ใช่
ห้าวเป้งจ๋าอย่าแกงน้องนะวันนี้น้องซิตามา reaction เองค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูก่อนเลยแล้วเนาะมันจะ spoil หนังไหมเนี่ยไป
ไม่รู้ดิเฮ้ยมีขว้างหิน
ฟังทุกคนต้องเป็นเพลงทำกับไดมอนด์
เฮ้ย มาเป็น Power Ranger เลยว่ะ
เฮ้ย มีซับ
ซับ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
อีออมอ๋อแองเจิลมานี่นะ
เฮ้ยทรงผมพี่ออมเท่มาก
นี่มันฉากมันคล้ายๆถ่ายคาเมนไรเดอร์เลยใช่ไหมที่ฉากต่อสู้อะฉากแบบพื้นที่ก่อสร้างแบบคล้ายๆถ่ายฉากต่อสู้พวกเซนไต
อ่าฮะ ใช่
ท่อนแรปนี่แรปว่ะ
เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่ที่แกแคนยอนเชียงใหม่ใช่ไหม
ก็แกแคนยอนเชียงใหม่แน่ๆ
ใช่ไหม
เฮ้ยเจ๋งว่ะนี่น้องเหมย
เฮ้ยเนื้อแรปดีนะ
ก็เขาบอกว่าเนื้อนี่แต่งทีมแต่งเองนะ นี่ไงทำนานแล้วโก้โก้เจ๋งนะดูไปดูมาชักเริ่มเหมือนแมดแม็กแล้วอ่ะ
<laughs>
นี่อ่ะ
นี่ไงมาเป็นแก๊งเลย
อันนี้เป็นตัวร้ายนะมันเป็นตัวร้ายแหละ
โอ้ยยัง
พวกแก๊งแรปเปอร์เนาะ
โอ้ไดมอนด์เฮ้ยแมนแม็ก
เหรอ
จงดู
ใช่ปะ
ใช่
นี่ที่ให้นินออกมาแปะนั่นไง
ได้ไงแปลงร่าง
เอาปล่อยพลังโอ้น้องเทียร่าว่ะ
โอ
เชีย้
ยต้องฟิง
โอ้ฟอร์จอคันนิ้งมาว่ะ
สบาย
เอ้ยติดตาแล้ว
โคตรเอา
จริงๆเพลงนี้แมสแล้วเนี่ย
เฮ้ยสนุกนะผมว่า
โก้โก้โก้เจ๋งอยู่นะคนธรรมดาน่าจะชอบ
ไอ้โดนจับปะ
อ๋อเออต้องมีฉากโอ้มีตบมีตบโหดโหดโหด
โบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้เนี่ยเป็น reaction จริงเปล่าในหนังอ่ะ
อ่ะฮะ
อืม โอ้มามิงโดนมัด
มัดมัดนอน
อันนี้เหมือนอีกวงหนึ่ง วงเชียงใหม่อีกวงหนึ่ง
<laughs> คุณนะครับ
ปีโป้วะ ก็มีท่อนของทุกคนเลยนะ
ใช่
เจเจยังมีก็ไม่ต้องมีทุกคนนะ
อ่ะฮะ
ฟ้าใส เฮ้ยอ้าวอ๋อมี
เฮ้ยมีไดมอนด์อ่ะ
เฮ้ยเพลงยาวนะ
อ่ะฮะ
3 นาทียังไม่จบ auto-tune ปะ
ใช่เอาตัวจูนอยู่แล้ว
เดี๋ยวมีระเบิดแน่นอน
ตุ้มเอาแล้วหัวหน้าแก๊งมาแล้ว
ยังโอมอะนะ
อ่ะฮะ
คนนี้เคยถีบเชือกฟางมาแล้ว คราวนี้ต้องถีบคันนิ้ง
<laughs> ทีมใคร
เฮ้ยต้องถีบกัปตันดิ โอ้โห
โดนฟาด
โหดโหดโหด
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวยังโอมเป็นพระเอกว่ะ
อ๋อมาช่วยเหรอ
มาช่วย
อ๋อเป็นพระเอก โชกสแลม
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับใส่โชกสแลม
มีเปิดสแตน
เพลงนี้ก็ปั่นเลยเนาะ
เอาแล้ว
ครบไหม25ไหม เดี๋ยวต้องรวมพลังกันปล่อยพลังอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ นั่นไง
ได้เลย
พลังขึ้นเต่าไม่โดนด้วยนะ แต่ถ้าเป็นตามเรื่องถือว่าโดนแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ระเบิดแน่นอน
แน่นอนตูม
อ๋อแล้วข้างหลังเป็นเครดิตแล้วมั้งน่าจะจบ โอเค18 มีนานะ
โอเค
อันนี้ไงมีตอนทำเพลงด้วย
มีตอนอัดด้วย
เอาหลับ อัดเพลงก็หลับ เอ้ยอย่ามากวน
เออเจ้าแมว
คันนิ้งอ่ะ เฮ้ยย้อมผมแล้ว
เฮ้ยหัวทอง
อ่ะแสดงว่าเพิ่งอัดเหรอย้อมผมเฉย
น่าจะ
น้องเมย์ เย่เท่มามิงอ่ะ
โคตรเอา
ชุดนักเรียนมาเลย โอ้เฮ้ยปิ๊กไม่ใส่แว่น น่ารัก
cgm48
จบ
วู
โอเค้สรุปตามนี้ อย่างแรกเลยที่เรารู้สึกก็คือมันไม่ค่อย spoil หนังเท่าไหร่มีแค่ฉากที่ถ่ายที่
อันนี้อาจจะเป็นผลงานจากในหนังอะ
แกรนด์แคนยอนอย่างเดียว อืม
คือแบบเป็นแบบเสร็จแล้วอะ
อืมใช่ใช่ คล้ายๆโดดดีดง
แต่ประเด็นคือมีอย่างที่คิดเมื่อกี้อะถ้าบอกอะไรเหมือนแมดแม็กอะมี
เออเขาก็ reference มาหลายอย่างเพราะว่าฉากอย่างเงี้ยมันจริงๆมันเป็นฉากถ่ายฉากต่อสู้ของพวกคาเมนไรเดอร์อะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม
<laughs> นั่นคือแมดแม็กเลย ใช่ อ่าใช่
แล้วก็แบบ
มีใช้ stand ด้วย
แล้วก็ reference Mad Max reference Rider reference เพลงเปิดการ์ตูนญี่ปุ่นแต่เพลงเป็นเพลงแนวแรปนะคนธรรมดาน่าจะฟังได้อยู่นะ
แต่ผมว่าเนื้อแรปดีมาก
คือจริงๆเราหลอนท่อนไปต่อไปต่อเนี่ยตั้งแต่ไอ้
โคตรดี อ่ะฮะ
trailer หนังนั่นแล้วใช่ไหมอันนี้ก็คือมาฟังเต็มๆก็คือแบบคือตอนที่เราดูไอ้
อ่ะฮะ
trailer หนังเราก็รอเอ๊ะเราจะไปหาฟังไอ้เพลงในเวอร์ชันเต็มจากไหนเพราะมีแต่ไปต่อไปต่อจะฟังวนแค่นั้นแต่ว่าเนี่ยมาเต็มให้ฟังแล้วเจ๋งแล้วก็อีกแค่ 9วัน 9วันก็จะมีหนังก็ดีที่ไม่
มาก่อน ไม่กี่วัน หนังจะเข้าแล้ว
spoil หนังด้วยก็คือเห็นแค่ฉากอะไรพวกเนี้ยหลังจากถ่ายมิวสิกวิดีโอนี้น่าจะโดนก็น่าจะโดนแกงต่ออะไรประมาณนั้นแน่ๆ
แกงต่อแกงต่อ
เออ เผลอๆเพลงนี้ได้หลายล้านวิวนะเนี่ยใช่ไหม
มันฟังลื่นนะ
เพราะว่าเอา ไม่คือก็ด้วยแล้วก็เพลงก็ดีด้วยแล้วก็อาจจะได้พวกกลุ่มแฟนคลับของพวกแรปเปอร์อะไรเงี้ยเขามาฟังด้วยใช่ไหม
อ่ะฮะ The Rapper โอเคเลยอะ
แจมเลย
แจมแมว
ก็ ไม่ต้องให้คะแนนแล้วเพราะประกอบหนังอะเนาะ
<laughs> ข้อดี
เดี๋ยววันที่
18
18เราไปทำ ไอ้วิเคราะห์หนังอะไรอีกทีหนึ่งแล้วกันอาจจะมีงานหน้าลงหรือเปล่าทำไมลีน่าไม่เห็นประกาศเลยว่าจะมีรอบพิเศษอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
<laughs> โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วเนาะไปต่อไปต่อนะครับ
ครับ แกงต่อ
วันนี้น้องสิทธาไปก่อนแล้วครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
นี่เลย